โอ้ มีค่ะ
โอ้
โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า เช้าอีกแล้วครับ มาใส่ในไฮ่นาในหนองครับ มื้อนี้มาใส่ซ้ำเพิ่นดอก หาคิวเป็นเดือนเพิ่น จักสิได้บ่ได้ <laughs> ต่อคิว ต่อคิวเขาเอิ้น ลองเบิ่ง อ้าย หลังแรกครับ อันนี้ในไฮ่นาดอกนี่ มีบ่
โอ้ มีค่ะ
โอ้
โอ้ย
สองครับ
สองแต้มค่ะ
งามครับ งามอยู่
เห็นไหม
งามอยู่ครับๆ
สวย
สวยๆ ตรงนี้ใส่ไว้สองหลังครับ สองหลัง แล้วก็ในหนองนั่นอีกสองหลัง แล้วก็สามหลังเนาะ
ย้ายกัน
ทั้งเบิดเจ็ดหลังครับผม เจ็ดหลังสามหม่อง ใช่ละ นี่บ่ หลังที่สอง หม่องนี้ครับ สองหลัง
ไม่มี โอ้ย ค่ะ หลังนี้พลาดแล้ว
ได้หยัง ได้แต่กะปูครับ
เออ
ไป เข้าหลังพุ่นเบิด ไป พู้นครับ ไป ฮ่มม่วงพุ่นไปนี่ ไปครับ ไปต่อ มาฮอดอันที่สองครับ เป็นหนองครับ ในหนองนี่ใส่บ่ได้ดอก ใส่หม่องน้ำมันติ่งขึ้นมา หนองนี่ก็ใส่ไว้สองหลังครับผม มันมาในเด้อ เอาเบิ่งหลังแรกซะก่อน สวบเสียบ สวบเสียบ มีตัวอยู่บ่
ไม่มีค่ะ น้ำใสจริงๆ เลย
เอ้ย บ่มีครับ
มันเข้าเบิดแล้วบ่
สงสัยเข้าเบิดแล้วบ่จัก ลองของเนาะ ข้อยอยากลองของเด้ <laughs> ถ่าเป็นเดือน ถ่าอยู่เป็นเดือนครับ กว่าสิได้ใส่
ใส่แช่
มันใส่แช่นะ มันใส่แช่เป็นแนวนี้โลด มันมักสิตื่นอะนะ ได้ในเด้อหลังนี้ มีบ่
หลังนี้ก็ไม่มีค่ะ
โอ้ แสดงว่า
เรียบร้อย
เรียบร้อย เกลี้ยงดี ใส่แช่มันตื่นมาจาก มันบ่เบิดดอกครับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เบิด มันบ่เข้าเบิดทุกอันดอก
มันสิตื่นเนาะ
แม่น เดี๋ยวลงไปพู้นครับ หนองสุดท้ายอีกสามหลัง เดี๋ยวขี่รถลงไปนำกันเลย
ไกลเติบอยู่เด้
ไกลเติบอยู่เนี่ย ตามหลักมักใส่ ท่านใส่แซ่มักเป็นแนวนี้เนาะ มันตื้นบ่เข้าเด้
ต้องถิ่มไว้เนาะ ขนาดว่าเฮาไปใส่ไม้อันซ้ำเฮาก็ยังถิ่มปาไว้เนาะ ถิ่มไว้บ่ไปดน อย่างที่หลายต้องเว้นไว้จัก 15 มื้อ
บ่อยากลองของหรอว่าอยู่ใกล้ๆบ้าน
ลองก็เจอเลยแล้ว
เอ้ย บ่แน่ ยังอีกสามหลังสุดท้ายนี่เฮ็ดจั่งใดอะ แสนสิบ่ตอดอีกบ่
จักแล้ว โอ้ย ทางขรุขระคักเว้ย ฮอดแล้ว ประกาศประชาสัมพันธ์อีกแล้ว
ไปครับผม ประชาสัมพันธ์นี่หยังอีกตอนเช้า สังฆทาน <laughs> ห่วย เปลี่ยนเป็นแม็กโรงทานซะบ่ ดักปลาไหลบ่ได้นี่ว่าเด้อ ไปหากินโรงทานซะบ่ฮะเนาะ
เบิดแล้วเนาะ แต่อัน
เบิดแล้ว
นี่มันเศร้าบวมอยู่
มีสองฮังเมื่อวานนี่ แต่ลำใหญ่ครับ ไปลงไปตามคลองเด้อ คันเบียดซ้าย เบียดซ้ายคักหลายกะสิตกหนอง คันเบียดขวาคักหลายกะสิตกไฮ่นา อันหลังนี้เอาไว้นี่ซะก่อนเนาะ ยังกลับมาเอา สามหลังครับ อันนี้เป็นหนองสาเด้อนี่ ฝั่งขวามือนี่ นี่หนองสานี่ เป็นหญ้านะ เลิก ทางนี้เป็นไอ้ไฮ่นาครับ ต้องย่างนี่เป็นคันแทหนองสา แต่ว่ามันถืกน้ำท่วมไปแล้ว นี่ ตุ่มตั้งกอจออยู่นี่ เดี๋ยวหลังสุดท้ายออกมาซะก่อน ถืกบ่เนาะ อันนี้เขาแห้งใส่แช่ไว้เป็นเดือนพุ่นเด้เนาะ เออ อันนี้คือกันแหละ เพราะว่าย่านได้ตก นี่ครับ สวบ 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 กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวกี้บ่าวแม็กครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับผม นี่บ่
โอ้ มีอยู่ค่ะ
โอ้ ได้อยู่ครับ สอง
สองดอก
สองดอก สองดอก เดี๋ยวขอกลับรถก่อน ไป เด้อ เบี่ยงกล้องแหน่จักหน่อยเด้อครับ ไปยากมายากแน่
เอ้า คือเต้น
สองหลังครับ สองตัว
อันนี้ก็หนึ่งแต้มค่ะ
นี่สวยครับ งามอยู่
หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม
ว่าแหละตัว บ่เกินกันปานใดนะว่าเด้ <laughs> โอ้โห ปลาค่อใหญ่ อึบ หลังที่สามของหนองนี่ หมายนี่ครับ
อันนี้ก็ได้ นี่ สองแต้ม
สองครับผม
โอ้ ตัวใหญ่ๆ บ่ มันเอาไปกินเบิดแล้วบ่เนาะ
สงสัยตัวนี้เอาไปกินเบิดแล้วว่าจะ ไปครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันเครื่องเฮา พลาดไปสาม ลองของเด้
ลองของก็เจอของสิคะ
ลองของค่ะ
อันนี้สวยๆ อยู่
สวยๆ อยู่สองดอก นี่แล้วคันใส่แช่ไว้เป็นเดือน
มันก็สิเป็นแบบนี้แหละติ
บ่แม่นเป็นเดือน ใส่แช่ไว้ 4-5 มื้อก็สุดยอดแล้ว ก็โดนแล้วนะ
อันนี้เล่นเป็นเดือนเลยติ เฮ้ย เขาหาขีดอยู่นะ
ได้อยู่ดอก เพิ่งโลนี่ได้อยู่
เดี๋ยวยามไม้นี่แล้ว เฮาก็ฟ้าวไปไม้ใหม่
แม่น นี่ลองของอะนะ ตุ่มเหลือ ตุ่มเหลือ เจ็ดหลัง ใส่เล่นๆ อยู่ตีนบ้านครับ
อยู่ใกล้ๆ เฮือนนี่ ไปแล้ว ซ้ำนี่ก็ได้กินได้นี่
แม่น
ต้มหม้อน้อย
แล้วก็แล้วอยู่นี่
หม้อน้อยหนึ่ง นี่ค่ะ ผลงานของเรา
หกเจ็ดตัวเนาะ นี่ครับ พยายามมาเบิดแล้วมื้อนี้ ก็ส่งบ่ปานใด นี่
ได้แค่นี้นะคะ วันนี้หมายลับแล้วก็อันหมายใส่ให้เบิ่ง แล้วก็ยังในคุ มีแค่นี้เด้อค่ะ หมู่เจ้าค่ะ ผู้ใดอยากได้มาเด้อ ประมาณ 3 โลกว่านี่ล่ะ มีแค่นี้นะคะ
บ่ปานใดมื้อนี้
เออ บ่หมานเบิ่งแน่ หน้าเหี่ยวๆ นั่น
ได้อยู่หรอกครับ เคิ่งโลคิดว่า จวดครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวกี้บ่าวแม็กครับผม